รอสักครู่ครับเดี๋ยวผู้บรรยายจะ แจ้งให้ทราบครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน นายกนะครับสมศักดิ์มีสิทธิ์ วันนี้ท่านนายกนะครับจากตาคงและท่านมาโอ้โหให้ตัง มาร่วมด้วยช่วยกันเยอะแยะเลย ขอบคุณมากๆเลย
ไปดูคู่มวยบนเวทีครับถือว่าเป็นคู่มวยต้นกล้าอีกหนึ่งคู่ครับที่ แฟนหมัดแฟนมวย ถือว่า อยากดูหลายๆคู่ที่ลูกหลานตัวเองได้ชกครับวันนี้ โดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียงครับ เจ้าบ้านเจ้าถิ่นนี่ก็มีมวยหลายคนหลายตัวครับรอชม รอชกกันอยู่นะเราก็ไล่เรียงลำดับต่อไปครับ ก็ฝากไปถึงหัวหน้าค่ายทีมงานนักมวยครับ ฟังผู้บรรยายแจ้งให้ทราบแล้วก็ พร้อมนักมวยครับเตรียมตัวให้พร้อมก็นำบัตรผ่านมือ นะในส่วนของคู่บนเวทีก็เป็นทางด้านขุนแผนอ สอนชัยกับทางด้านสิทธิชัยสอสุจิมาวิทย์ครับ คู่นี้ลงตัวกันที่ 1,200 บาทครับไปกัน3ยกครับ ทำหน้าที่บนเวที3ยกครับคู่นี้ครับ ผู้บรรยายครับธนโชติสุรินทร์ครับก็ ถือว่าได้รับโอกาสได้รับช่วงต่อจากท่าน นายกแล้วก็พี่สารวัตรทรายครับเพราะว่ามีแต่ท่านติดภารกิจทั้งสองคนครับ ผมวันนี้ก็ ทีแรกก็ว่าไม่ว่างนะครับแต่พอดีเช็คคิวงานแล้วก็ว่างอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี้เดินทางมาจากจังหวัดสระแก้วครับ ก็เลยนำลูกชายเจ้าหมึกดำมาชกในรายการ ก็เลยได้ร่วมบรรยายให้พี่น้องได้ฟังกันยกที่หนึ่งครับ
ครับเริ่ม ก็มาดูลีลาครับต้นกล้ามวยไทย ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียครับดู
มวยฝากฝั่งของสุรินทร์เรานี่โซนอีสานใต้นี่ก็จะเป็นมวยประเภทบูดุดันครับจะมายืนจดจดจ้องจ้องรอ
ไม่ไหวครับ
ไม่มีครับ ขึ้นมานี่ก็ต้อง
อนาคต
ใส่เลยครับ
ครับใส่เลย
น็อกได้น็อกเลยครับเหลืออีกหลายคู่ครับ
อนาคต ครับรักในอาชีพมวยไทยใส่ได้ใส่ไปเลยครับมีอะไรใส่ให้หมด
ใช่ครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงครับบนเวทีไม่ต้องไปสนใจแล้วไม่ต้องไปสงสารครับ
ครับแชมป์แชมป์ครับนับได้น็อกได้ว่ากันไปเลย
ใช่ครับนี่คือ วิถีทางมวยครับบนเวทีใส่กันเต็มที่ครับ ลงมาค่อยว่ากันอีกทีเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกัน
ครับอาชีพ ของทางมวยครับ แชมป์หนึ่งเดียวครับเป้าหมายคือความสำเร็จ
เอาเลยครับ ไม่ต้องไปดูหนักครับไม่ต้องไปเต้นเยอะครับ เราเป็นมวยต้นกล้านี่ต้องสร้างกระดูกให้ตัวเองครับ เตะบ่อยๆเตะแรงๆชกหนักๆออกให้ได้ครับเอา แม่ผมว่าสไตล์ผมเองนี่ต้องชอบบอกเลยว่า ต้องยุยงให้เด็กเตะกันบ่อยๆ
ที่ไหนก็แล้วแต่ครับดูผลการตัดสินเขาใช้ใบเดิน
ครับ
ครับคู่นี้ เดินกันต่อครับ
ครับ เอาใกล้ๆครับ 3 ยกเท่านั้นเอง อย่าไปดูชั้นดูเชิงเยอะครับ
มีอะไรออกแล้วครับ3 ยกครับ
ไม่เขาก็เราละครับออกก่อน ออกช้านี่โดนครับออกก่อนได้เปรียบครับ
เลือกตั้งนะครับนักมวยถ้ามีโอกาสขึ้น บนผืนผ้าใบ สถิติแต่ละนัดแต่ละครั้งนี่เป็นความจำของผู้ชม
ครับ
โดยเฉพาะเซียนมวยนี่โอ้โห ดูละเอียดครับ สิริชัยและอริฤทธิ์เอาเดิมพันมาวางเพิ่มอีก 8,000 บาท ตอนนี้ทางด้านสุภชัยก็นำแล้ว 10,000 เรียกรวมๆกันเข้ามา สิริชัยกับสุภชัย มาเบิกรวมด้วย จังหวะฝีมือนี่ มาดูลูกหนักลูกแรงนะนี่ การออกอาวุธแต่ละเม็ดนี่ต้นกล้านี่ถือว่า มันอยู่ที่ความหนักความแรงมีเหลี่ยมพอสมควรครับมวยคู่นี้ ทั้งแข้งทั้งหมัดครับ ก็ทำยังไงก็ได้เปรียบรูปร่างครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ จับบี้ กด ให้อยู่ไม่ไหวโอ้โหช็อตนี้ครับ ติดการครับยังล้มทั้งยืนเลยครับนี่ ได้นับครับ ประมาทพลาดไปนิดเดียวครับจะโดนครับนี่ติดการได้ใช้การบังนี่ อาวุธมวยไทยนี่ ยอมเขาไม่ได้นะครับนี่ ดูครับหลังจากโดนนับนี่เป้ ตามครับติดติดไปชิดตัวครับหมัดปล้ำใน โอ้โห จะมีผลหรือไม่ครับ นับ ไม่ใช่ว่าจะชนะ รอดูครับ จนกระทั่งยกห้า เอาละตีครับเริ่มดีครับดอกนี้ เอาละครับดูกันยาวๆนะครับวันนี้ ชีวิต หมดยกสองครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่สนใจครับ
คิดเลยวันนี้
เอาแล้วตอนนี้ทีมงานตั้มบ้าว่าไงครับ
ไม่ต้องเยอะ
20,000 ไม่พอแล้วครับตอนนี้ต้องรวบรวมมาอีกครับ ทีมงานเทพชานนท์บอกว่าผมมีอีกมีไหม
ว่ามาก่อนเลย
ว่ามา
ว่ามาก่อน ตุ้มสู้อยู่แล้วมาดามมาแล้ว เอาเราอัด เราเกทับไปตั้ง20,000เลยพี่
เอา
ดีไหมเสียพวก
คู่นี้ไปก่อนครับ เอา
มาวันนี้มาดามมาแล้ว20,000อีก สู้ไหม ได้มามาแล้วคนแฟนคลับ แฟนคลับได้80,000มาดามมาแล้ว
แหมแต่ตอนนี้ 40,000 บาทนี่คงไม่พอแล้วนะครับทางด้านเทพชานนท์กับทางด้านตั้มบ้าครับ
ก็เป็นคู่บ้านพี่เมืองน้องครับไม่ได้มาว่ากันเอาศิลปะมวยไทยมาโชว์ โอ้โหโดนแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่อ่ะดูด้วยตัดสิน ไหวก็ไม่ไหวครับอยู่ในดุลพินิจ นะท่านคือผู้ชี้ขาดนะครับตรงนี้ว่ากันไปเลยครับ ก็ ให้มุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะถึงเรื่องน็อกเอาท์ นะครับไปในยกที่3ก็ถือว่า save นักมวยครับ คู่นี้ก็หนักแค่1,200ครับ คู่ต่อไปท่าน